สวัสดีค่ะ เอามาแล้วนะคะ ตามเสียงเรียกร้องอยากจะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา จัดให้ค่ะ จัดให้ ทักษะภาษาเล่มสองนะคะ เดี๋ยวขอสีโหดๆหน่อย นี่ โหดจัด สีเหลือง ไม่โหดหรอกค่ะ มันชัดใช่ไหมคะ ทักษะเล่มสองนะคะ เล่มหนึ่งอยู่ที่คุณครูแล้วนะคะ ตอนนี้ เล่มหนึ่งอยู่ที่คุณครูแล้วนะคะ อ้าวอยู่ที่โต๊ะคุณครูที่โรงเรียนในห้องชั้นปหนึ่งครูเอาไปนู่นแล้ว เอาละ มาดูกันว่าทักษะภาษาเล่มสองเราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร หลายคนอาจจะบอกว่าคุณครูยังไม่สอนเลย ทำไมคุณครูให้ทำแบบฝึกหัด รู้ได้ไงว่าคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัด ครูเปิดให้ดูเฉยๆนะคะ อ้าว เปิดแล้วคุณครูก็ดึงผ่านไป ครูยังไม่ได้ให้ทำอะไรนะคะ ก็อยาก ก็อยากดูกันนี่คะ อ่ะ คุณครูเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวจะถึงหน้าที่พวกเธออยากทำนี่หน้านี้ ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ทำได้ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด อยากทำทำเลยค่ะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ ไม่อ่านว่านกกระจอกแปลรกใจนะ นักเรียนคะคำนี้ นักเรียนไม่อ่านว่านกกระจอกแปลรกใจนะให้อ่านว่านกกระจอกแปลกใจนะคะ เนี่ยคือคำตลกนะคะ อ่านว่าแปลลกก็ไม่ผิด แต่เขาไม่อ่านกันนะ นกกระจอกแปลลกใจครับ ครูไม่เอานะคะ นกกระจอกแปลกใจนะคะ เห็นช้างตัวใหญ่ เดินโซเซมา อ้าว ไงเป็นงี้วะก่อน อ้าว เขาให้เราคัดอย่างนี้เราก็คัดตามไป เอาล่ะ คุณครูขอรบก่อนเรียนบอกคุณครูทำเลอะหมดเลย หนังสือหน้าตาดีๆ คุณครูทำเลอะหมดเลย อ้าว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนเองด้วยลายมืออันบรรจงวิจิตรบรรจงของนักเรียนนะคะ เขียนตามเลยนะคะ โจทย์บอกว่าคัดได้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เห็นไหมแทนที่ครูจะขีดครูลบออกนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เรียนก็ทำเองค่ะ เอาละ จบแล้วค่ะคลิปนี้ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ จากทักษะภาษาเล่มสอง หลายคนอาจจะถามคุณครูและหน้าอะไรล่ะ เอาหน้าสิบสองนะคะ ไม่อยากให้บอกก็บอก อ้าวไม่สวยเลยค่ะ บอกคุณครูวงไม่สวย เอาคุณครูวงใหม่ค่ะ หน้าสิบสองนะคะ เอาล่ะ บ๊ายบายค่ะ นักเรียนที่น่ารัก คลิปนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาเร็วไปเร็วค่ะ